มองหน้ากันขำแน่ มันมีซีนหนึ่งอ่ะที่เออ
อืม
spoil ไม่ได้แต่ก็ขอพูดนิดนึง
อยากเล่ามากนึกออก
<laughs> ที่ตอนไปกินกินอะไรสักอย่างอ่ะหืมเห็นสองคนนี้คือแบบคุณสามจะไหลสั่นแล้ว
ใช่ ตลกใช
มันตลก่มากอะถ้าสมมติว่ามันไม่จูนกันดีๆแบบเรายิ่ง
มันแบบ ใช่
character ฟรีนมันหัวเราะไม่ได้เลยมันขำไม่ได้เลยเพราะว่าหน้าเขาต้องนิ่งตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายิ่งมาเล่นด้วยกันก็จะแบบ
อืม ใช่
มันเป็นความสนุกตรงนี้แหละ cut ไหนที่ไม่รับหน้าเราแต่รับหน้าฟรีน มันจะเป็นความสนุกของเราโดยทันทีว่าแบบ
<laughs>
ฟรีนเพื่อน
สู้ๆละเลยนะ
อะไรอย่างเงี้ยหลอกถ้าเพื่อนขำจริงเราก็ต้องไม่เล่นนะเราก็ต้องส่งจริงอะไรอย่างงี้
อ่าอืม
อ่าใช่
ใช่
อ่ะเรียกได้ว่าเราเห็นคุณสามใน teaser อะไรเงี้ยหน้าเหมือนแบบตึงโบอะไรเงี้ยมันต้องหน้าแบบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่า พี่นักเขียนเขาบอกว่าฟรีนคุณสามเนี่ยเหมือนจะต้องปวดหัวไมเกรนตลอดเวลานะแล้วปวดจริง <laughs> แบบถ้ายิ่งซีนที่แบบดราม่า
อื ม
อืม
จัดๆหรือว่าเขาเครียดเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะฟรีนก็จะปวดจริงๆว่าแบบมันต้องทำอารมณ์ให้มันแบบ
อืม ต้องทำหน้าตึงเนี่ย
ต้องทำคือเขาไม่มีอารมณ์อะไรเลยแต่ในหัวเขาเยอะมาก
อ่า
อืม
แบบ เยอะยิ่ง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 เครียดยิ่งเครียดยิ่งเครียดแล้วเขาห้ามเอาออกมา
ไม่แสดงออก
ใช่ก็ต้องห้ามแสดงออกแต่ก็แบบค่อนข้างหนัก
อืม
อืม